วิโรจน์ แฉรายได้ช่างตรวจสภาพรถเดือนหนึ่งสูงสุดเกือบล้าน นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลที่ได้ออกมาโพสต์ภาพก่อนหน้านี้ถึงเรื่องขบวนการตรวจสภาพรถทิพย์ระบุปกติจะเวลาออกรถป้ายแดง เราต้องเตรียมค่าใช้จ่ายในการออกรถกันเท่าไหร่ครับเวลาผ่อนครบทุกงวดแล้ว เราต้องเตรียมค่าโอนเท่าไหร่ครับแล้วมีใบเสร็จรับเงินจากกรมการขนส่งทางบกหรือเปล่าครับ ใบเสร็จระบุเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับและได้มีการโพสต์ข้อความต่อเนื่องระบุตรวจนอกเป็นช่องทางที่ไม่ได้ตรวจสภาพรถจริง แต่ช่างตรวจสภาพรถจำนวนไม่น้อยของกรมการขนส่งทางบกได้เงินจากการตรวจรถทิพย์ประชาชนที่ออกรถใหม่ ต้องถูกมัดมือชกมีค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็นสำหรับรถมือสองก็เอื้อประโยชน์ให้ขบวนการลักรถ ซื้อซากรถอุบัติเหตุมาสวมทะเบียนรถที่ขโมยมาถ้าดูรายการทรัพย์สินของช่างตรวจสภาพรถบางคนจะพบข้อสงสัยว่าเข้าข่ายร่ำรวยผิดปกติ บางคนมีอพาร์ตเมนต์ให้เช่าถึง3แห่งมีเครื่องบินเล็กมีบ้านพักหรูมีรถแพงๆขับ แหล่งข่าวระบุว่ารายได้ของช่างตรวจสภาพรถบางคนสูงถึงเดือนละ 500,000 ถึง 800,000 บาท